อัปเดตข่าวแฟนๆเจอตัวน้องลิซ่าโนสนดราม่าช็อปต่อแฟนๆหาตัวได้ที่ช็อปห้าง ติด สิบ อันดับ MIV สร้างรายได้ สองหมื่น ล้านดอลลาร์กับเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อย ล่าสุดแฟนๆเจอตัวน้องลิซ่าของเรานะคะ ที่ห้างสรรพสินค้า ถ้าแฟนๆอยากเจอตัวน้องลิซ่านะคะ ก็สามารถตามตัวได้ที่ช็อปเสื้อผ้าค่ะ ก็สวนทางที่ทั่วโลกและสื่อนะคะ และแฟนๆต่างก็จับตามองความเคลื่อนไหว สวนทางดราม่ากับเวยปอถูกปิดนะคะ จากประเทศจีน ลิซ่าก็ใช้ชีวิตปกตินะคะ happy chill ๆเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะ ผ่อนคลายลุคเท่ๆสาวยีนขาบานขาม้าอย่างเท่ ขณะที่แฟนนี้ต่างก็ลุกฮือกันหนักมาก รวมถึงสื่ออเมริกานี้ก็ยังชี้ชัดนะคะ บอกว่าเหตุผลที่แท้จริง ที่สำหรับเอ่อเวยปอแล้วก็โฆษณาของลิซ่าได้มีการถูกปิดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bvlgari และ Celine ก็เนื่องจากสัญญาได้มีการสิ้นสุดลงค่ะของทั้งสองแบรนด์ในปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากสัญญาพิเศษกับ YG ก็หมดไปในเดือนสิงหาคมในปี สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับบอกต่อว่าลิซ่าประสบความสำเร็จในระดับคนดัง ต้องขอบคุณแรงผลักดันระดับนานาชาติ และความแหลมคมทางด้านธุรกิจในอนาคตในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ หวังว่าก็จะมีการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีข้อตกลงใหม่ รวมถึงการลงทุนธุรกิจอีกหลายรายการไว้คอยติดตามนั่นเองละค่ะ อย่างทั้งสองแบรนด์นะคะ ที่น้องเป็น จี บี เอ ก็คือ Celine และ Bvlgari ก็ออกตัวชี้ชัดเลยนะคะ ชัดเจนลงโดยรัวลูกรักลูกแพง สร้างมูลค่ามหาศาลกับแบรนด์เกินเป้าขนาดนี้ ใหญ่จะพลาดเทกันกลางทางนั่นเองละค่ะ ในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ทางสื่อ Hypebeast นะคะ ก็ลงข่าวตีข่าวรัวๆศิลปิน K-pop ก็ที่มีความสามารถนะคะ อย่างไม่สามารถโต้แย้งกันได้ ซึ่งคาดว่ามีการสร้างรายได้ สองหมื่น ล้านสหรัฐอเมริกานะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ในช่วงครึ่งปีแรกในปี สองพันยี่สิบสาม ดารา K-pop ได้รับ ห้า อันดับแรกนะคะ จาก สิบ อันดับบัญชีการติดตามมากที่สุด MIV นะคะ โดยเฉลี่ยมีน้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK ของเราค่ะ ก็อยู่ในครองอันดับที่สอง ด้วย MIV เฉลี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ ตามจากกาโรจีนะคะ ที่มี MIV เฉลี่ย ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านนั่นเองล่ะค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ